เหลียวขึ้นไปเทิงเวทีล่ะคล้ายๆคณะหมอลำที่อีพ่อตั้งขึ้นเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ก็เลยอดย้อนใส่บ่ได้ ถ่ายรูปตรงคำว่าเลิฟจักหน่อย เฮาย่างเข้ามาในงานตอน 5 โมงแลง แต่ว่าแดดก็ยังแจ่มจรัสคักอยู่ ตามมาเบิ่งบรรยากาศทั่วไปค่ะ มามามา คนก็หลายเติบ หลายอีหลีอีหลอนี่ล่ะ มาย่างกันต่อค่ะ ว่าสิเห็นอิหยังแหน่ นี่ก็เป็นซากเรือเก่าๆ ที่เขาเอามาไว้ บรรยากาศโดยทั่วไปกะการค้าการขายกะคึกคักอีหลี มีผู้มาซื้ออยู่ซื้อกินหลาย บางร้านก็ได้เข้าคิวกันยาวเหยียด เขาได้ขายของดีกันซุร้านเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิมีคนขายหลายกว่าคนซื้อ ตอนครูศรีเคยค้าเคยขายก็มีคนเข้ามาร้านหลายหลาย เข้ามาเซ็นพี่น้อง เซ็นแล้วก็บ่จ่าย ทุนหายกำไรหด เฮาขายก๋วยเตี๋ยวหมูก็มาถามหาก๋วยเตี๋ยวไก่ เฮาขายก๋วยเตี๋ยวเส้นน้อยก็มาถามหาก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ มีบางคนก็มาขอซื้อเหล้า ทั้งๆ ที่เฮาก็บ่ได้ขาย พอเฮาบอกว่าบ่ได้ขายเหล้า เขาก็บอกว่าขอเงินไปซื้อเหล้าแหน่ค่ะซั้น เดี๋ยวสิมาสั่งร้านอาหารไทยนี่ล่ะกินกันจักหน่อย
นี่ค่ะ
รับชมบรรยากาศหน้าเวทีไปพร้อม ย้อนใส่ไปนำ นี่ค่ะ ความคึกคักคึกคื้นยามค่ำคืนแห่งราตรีที่ Brisbane เป็นร้านคนไทย ชื่อร้านข้าวสารไทย
Queensland you're working all week and then you're home by Friday.
What do you want to do after this? Walk round the place more?
Not really, dear, because I walk already.
Oh yeah?
Yes.
Well, when you're ready to go, we go.
Yeah. Are you full? Huh?
ชมความงามของเรือยามค่ำคืนเนาะค่ะ เมื่ออยู่ริมฝั่งชล ฉันยลทุกยามเย็น พักในร่มเงาไม้เอน ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง เสียงต่ำจนจมน้ำไปบ่รอดค่ะพี่น้อง ตะวันใกล้จะลับแล้ว เห็นเรือแจวอยู่ริมฝั่ง ขอบพระคุณที่รับชม ติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.